ทำบุญด้วยกันเด้อ
เอาล่ะ
ชิ้นต่อไป
ชิ้นต่อไปฮะเอามาเลย
ก่อนจะเข้าชิ้นต่อไปเรามาทวนกันก่อนยังมีเสื้อ ยังซื้อเสื้อกันได้อยู่200 บาททางด้านนี้ซื้อ
ครับผมด้านนี้เลยด้านนี้เลย
ด้านนี้นะครับผม
ครับ
นะฮะ
พี่ๆทหารนะครับผมแล้วก็ยังมีไข่ให้คุณจับกันเช่นเดิม
ครับ ใช่ครับ 4
ครับ
4 ใบ
ใบ
4 ใบร้อย
100 บาท
100 บาท
100 บาทเองครับผม
คุณก็จะได้ทองไปลุ้นทอง
ลุ้นรับทองลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับผม
ถูกต้อง
และฉลากกาชาดนะครับผมใบละ 100 บาทนะครับลุ้นรับรางวัลรถยนต์โตโยต้าแคมรี่ซึ่งจะประกาศผลวันที่
ครับ ใช่แล้วฮะ
7 นะครับเมษายนนี้นะครับผม
ครับ ฮะ
จะบอกว่าสลากเนี้ยสามารถซื้อได้เลยนะครับ4ใบร้อยซื้อแล้วไปจับได้เลยซื้อจากมือเราได้เลย
โอเค
อ๋อ
ซื้อจากมือเราได้เลยเนี่ยตอนนี้
ได้เลยตรง
ซื้อจากมือได้เลย
100 บาทผม
นี้เลย
มา
ส่งคูปองให้คุณเลย
ใช่ครับตักไข่กันให้เต็มที่ครับไม่ต้องกลัวไข่ผมช้ำครับ
ใช่
1,000 ซื้ออัน
ผม
1,000
นี้1,000
แสดงว่าเป็นคนชอบจับไข่เชิญครับ
ตอนนี้ขอขั้น
สักครู่นะฮะ
ซื้อเสื้อ5ตัวซื้อเสื้อ5 ตัวถ่ายรูป
อันนี้ 1,000ซื้ออันนี้ 1,000เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอามาให้แต่เอาเงินมาก่อนจ้า
1,000 1,000 บา
ได้มาแล้ว
ท
1,000 บาท
ถ่ายรูปใช่ไหมฮะ
อันนี้คืออะไรนะซื้อไข่ 1,000 บาทเลยเหรอ
ชอบจับไข่
อ๋อชอบจับไข่โอ้มาจับด้วยกันไหมล่ะ
ครับผม เชิญครับถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เรื่องนี้ถนัดเลย นะ เอาละครับย้ำมาอีกหนึ่งทีนะครับ
ขอบคุณครับ
ทางนี้นะครับมีเสื้อนะครับราคา200 บาทนะครับทางนี้ได้เลยฮะส่งความรักให้ชายแดนใต้นี่เองนะครับแล้วก็มีอันที่ซื้อไปเมื่อกี้นะครับฉลากจับไข่นะฮะเมื่อกี้ออกไปแล้ว
จ้า
1,000 บาทนะครับ ก็ เอานะครับ
เป็นอะไรนะฮะ
ครับ
ตั้มเป็นหอบหรือเปล่าตั้มไม่เป็นหอบครับผม
อ๋อตั้มไม่เป็นหรอกตั้มแข็งแรงครับผม
เป็นคนธรรมดาเนี่ยว่าคุณจะให้ผมเป็นอะไรอ๋อกลัวผมถึงเวลาเกณฑ์ทหารแล้วกลัวจะเป็นหอบใช่ไหม ผมไม่เป็นหอบครับผมผมอยากเป็นทหารมากผมเลยเรียนรอดอตอนนั้น
ครับผม <laughs>
เสียดาย ไปเรียนรอดอซะแล้วไง
นะ ไปเรียนแล้วอ่ะนะครับผม
ชอบมาทหารทำให้ผมมีระเบียบวินัยนะครับผมทำให้ผมแข็งแรงและแข็งแกร่ง
มา
นอนกลางดินกินแมงทรายดี
ประมูลต่อประมูลต่อ
เรามาร่วมประมูลกันต่อดีกว่านะครับเสื้อดีกว่านะ
งามครับ ฮะ เอาล่ะเสื้อตัวนี้เป็นของคุณอ้น
นะครับ
ครับ
คุณอ้นครับผม present เสื้อคุณหน่อยเพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาประมูลเสื้อคุณ เสื้อตัวนี้ดีอย่างไร
เสื้อตัวนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าใส่เมื่อไหร่เนี่ยไม่ได้กลับบ้านคนเดียวครับผม
ทำไมฮะ
ใส่ไปที่ไหนนะครับมีแต่คนลุมกระทืบครับผมนะเสื้อตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวไอ้ดอกเมื่อกี้เอาอะไรอะ
คือ
พูดเอาอะไรเมื่อกี้นะ
มึงพูดเป็นประโยคบอกเล่าหรือพูดเพื่อให้เอาฮาหรือไง
ผมต้องรู้ไหมเมื่อกี้
เอาละฮะเสื้อตัวนี้นะครับก็จะร่วมประมูลกันนะครับตรงนี้นะครับนี่ใส่แล้วสวยใส่แล้วดูดีนะครับ เอาละฮะมา
นะครับผมขอบคุณอ้นนะครับผมที่พูดให้ราคาประมูลของเขาลดลงมานะฮะ เสื้อตัวนี้คุณจะเริ่มที่เท่าไหร่
เอาละ
คุณจะเริ่มที่เท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้ครับผมได้หมดเลยครับผม20 บาทผมก็ขายครับผม
20 บาท 20 บาท
20 บาท 1 2 และยัง
อะไรนะ
เท่าไหร่ฮะ
โอ้
28 บาท
ย
โอ้โห
20 บาท
28 บาท โอ้โห เพิ่มมาแค่8 บาท
1,000 บาทโอ้โห
1,000 บาท
อ๋อ
9
5,000โอ้ยก้าวกระโดดมาก
5,000 โอ้โห
โอ้
ทางนี้ 5,000 5,000สู้เปล่า
โห
5,000ทางนี้สู้เปล่าสู้เปล่า 6,000 แล้ว
6,000 เลย
รีบจังเลยอ่ะ
ฮะ
ผมไม่ยอมผมไม่ยอม พันผมไม่ยอมหรอก เท่าไหร่คุณพี่เป็นผมสัก
เท่าไหร่นะเท่าไหร่
7,000 7,000 7,000
เอา เอา
9,000 9,000
เริ่มแพ้ทางเริ่มไม่ไหวแล้ว
เท่าไหร่ 12,000ไอ้เขา 12,000 แล้วเขา
12,000
12,000 แล้ว
12,000
12,000 แล้ว
คุยก่อน
เขา 12,000 แล้ว
คุยกันก่อนคุยก่อน
หมื่นเท่าไหร่
เอาไงเอาไง
ก็หารกันสี่คนนะหารกันสิก็หารกันสิ
ช่วยกันช่วยกันทำบุญ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ฮะ
ตอนนี้12,000
12,000ครับ
เราไปกินข้าวกันก่อนไป
นับเลยนะงั้นนับเลยนะ
เอาครับ
เริ่มตกลงว่ามึงจ่ายนะ
12,000นับแล้วนะ
เอาละยังไงครับ ฮะ
นับนะ
นับเลยไหมครับ
12,000
ครั้ง
ที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งครับ
มีใครมากกว่า12,000ไหมครับ
มีใครให้มากกว่า12,000ไหมครับเสื้อตัวนี้นะครับ
เราจะไม่มอง
ใส่แล้วสวยนะครับใส่แล้วดูดี
เดี๋ยว อารมณ์เราตอนนี้ด้านหน้าประมูลน่ะ
ใช่แล้วคนลงกระทืบ
ด้านซ้ายพร้อมนั่งสมาธิแล้วนะ โอ้โหเงียบกริบเลย
เอาไหมครับผม ใส่นอนด้วยกันได้ตัวนี้
เอาฮะ
มีแต่คนเขาประมูลราคาขึ้นไอ้นี่ประมูลราคาตก 12,000จะนับต่อเลยนะ
ยิ่งพูดยิ่งตก
12,000
12,500 บาท
12,500 มาแล้ว
12,500 บาทนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับไม่มียี่ห้อด้วยนะครับ
เยอะ
เอ็ม
ใส่แล้วดูดี
ของมันเองอ่ะ
ไม่ยืดไม่หดครับผมตัวนี้ใส่เลยนะครับ
อ๋อให้รู้ว่าเราจริงใจ
จริงใจครับผม
จริงใจ
เสื้อธรรมดาแต่แบบเราจริงใจ
เสื้อธรรมดานะฮะ
เท่าไหร่ฮะ
13,000 บาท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 นะครับ
ฮะ
นะฮะ
พี่แบทแมนพี่แบทแมนทางด้านนู้นน่ะพี่แบทแมนนะพี่แบทแมน
ไหนแบทแมนอ่ะซูเปอร์แมนอะไรนะแบทแมน
แบทแมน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 
พี่แบทแมนไม่มีหูไม่ได้ยินเรานะ
หูเขาโดนปิดหูเขาดับหู
เขาหูเขาโดนปิดเขาไปแน่เป็น
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
เขาดับ
เท่าไหร่ฮะ 13,000แล้ว
13,000แล้ว
นับเลยนะนับเลยนะ
ก็เมื่อกี้ นับแล้วครับนับไหมครับ
13,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
13,000 บาท
13,000 บาทครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
และ
และ
10,000เดี๋ยวถาม
เดี๋ ยวมีคนชูงี้พี่นึกว่า 30,000 นะลูกนะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ส่งเลิฟไปพี่
ตอนนี้พี่ไม่เห็นเป็นเงินแล้วนะเฮีย
เอาส่งเลิฟส่งเลิฟ
โอเค
ฝั่งนี้จะร่วมประมูลกันไหมครับผมนี้
และครั้งสุดท้ายแล้วนะ
บอกเลย ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
13,000 บาทครั้งที่
ตอนนี้
3
ขาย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 
อ่า
คนไหน
ทางนู้นครับทางนู้นครับ
ใส่ได้หรือเปล่าเสื้อตัวนี้
ใส่ได้ใส่ได้
ดูไซส์หน่อยดูไซส์หน่อยอ๋อคนนี้ตัวเล็กครับผมนะฮะ
ไม่ เสื้อเบอร์อะไรเบอร์ L ป่ะ
เบอร์ M
เบอร์ M เบอร์ M ครับ
เขาจะใส่เป็นเบอร์ M เข้ารูปพอดี
ใช่
ตัวนี้นะฮะอ่ะขึ้นมาเลยฮะ ดีดี
นี่คือทางขึ้น VIP ของพวกเรานะครับผม
เฮ้ยไปอุ้มหน่อยไปอุ้ม
ตรงไหน
อ๋อ
หน่อย
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
อึ๊บเฮ้ยชัดชัดชัดเอ้ย
อุ้มหน่อย
อันนี้เลยครับนะครับ
เชิญเลยครับ
นี่รับไปเลยพี่
นี่
สวมเลยไหมเสื้อ
ใส่ได้ใส่เลยไหมครับ
อ้าวถอดเปลี่ยนเลยครับครับผม
เอาทำไมอ่ะ ใส่เลยไม่ได้หรอ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
โอน
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
อ่ะ
อย่าพูดอะไรที่เสี่ยงตอนนี้เงินยังไม่ได้
ถอดเปลี่ยน
อ๋อ
อย่าพูดอะไรที่เสี่ยง
เดี๋ยวเขาลงนะ
ไอ้นี่มันหน้าเงินตลอดเลย
ไอ้นี่พูดเสี่ยงตลอดเลย
เขาถือตังมาแล้วเขาถือเงินมาแล้ว
อ่ะ ถือมาแล้วนะครับ
นับเงินก่อนไหมครับผม
มีความนับมี
นับเงิน
นับเงินก่อนนับเงินก่อน
ความนับ
อะไรครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เคกเลย
นับ
1 2
2 3
4 5 6 7
6 7 8 9 10 11 12 13
8 9 10 11 12 13 14 15
อ่ะมันเกินเหรอ
คุณประมูลเท่าไหร่
ได้เท่าไหร่ใครให้เกินอ่ะ
นี่ไง
อ่ะนับใหม่เหรอ
นั่นแหละให้มัน
ไม่นับให้ถูกนี่เมื่อกี้มึงนับผิดอ่ะ
โอ้ยถูกแล้วนี่แหละถูกแล้ว ไม่นับไปทำไมล่ะเอ้ย
ไม่ใช่ เมื่อกี้
ถูกแล้ว
เหมือนมันนับน้อยไปใบหนึ่ง
อ่ะแล้วไงนับใหม่นับใหม่นับใหม่ตาไม่ค่อยดีพี่
ถูก
ช่วงนี้ตาไม่ค่อยดี
ไม่นับกันใหม่ทำไมเล่า
1 2 3 4
5 6 7 8 9
10 11 12
ถูกแล้วนี่หว่า
อ้น
ถูกแล้วอ่ะ
นับยังไงวะ
อ้น
มึง
เกินใบเดียวจะไม่ว่าเกินมา2
มึงเรียนโรงเรียนไหนเนี่ย
ใบเลยเหรอ
มึงเรียนที่ไหนเนี่ยอ้น
เอาประมูลด้วย
เอา
ถ่ายรูปก็ได้ถ่ายรูปก็ได้
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับผม
จะได้ไม่ส่งลูกเรียน
โอ้ย คุณจบป.6 มา กล้องอยู่นี่ครับผมกล้องอยู่
โอ้
ทำเสื้อมันดูดี
ไหนอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กล้องอยู่นู่นเหรอกล้องอยู่นู่นเหรอ
เสื้อขาวบริสุทธิ์นะฮะ ยี่ห้อนะฮะวอเตอร์ดอครับผมยี่ห้อ
ไม่มีครับ
ประตูน้ำนั่นเองตัวนี้
นะครับ 13,000นับเป็น15,000โอ้
เรียบร้อย
นับถือไปจริงๆ
ขอบคุณมากครับผมมาก
ขอบคุณนะครับผม
ครับผม
นับผิดนิดเดียวเองแหม
เอาล่ะ
ไม่นิดนะมึง
นี่เราผ่านการประมูลไป2 คนแล้ว
ขอบคุณแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรา
ย้ำ